บันทึกลึกลับ
รอยพญานาคบนผนังและบริเวณโบสถ์แก้วพญานาคที่ปรากฏให้เห็นเป็นดวงไฟ เมฆพญานาคที่ปรากฏเหนือท้องฟ้าปรากฏการณ์พญานาคทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่วัดโพล้อมแห่งนี้ หลายคนเชื่อว่าเพราะที่นี่เป็นดินแดนที่เกี่ยวข้องกับพญานาคมาก่อนนั่นเอง
เขาบอกว่าเขาถือศีลมาตลอดเขาเป็นนาคธรรมดานี่แหละเขาชื่อว่าสังจานคราชแล้วก็ได้บำเพ็ญอยู่ที่เมืองบาดาลแต่ตรงกับโบสถ์เก่าของเรานะเขาบอกนะถ้าอยากจะเห็นก็ให้ขุดดูได้ลึกประมาณ40 เมตรเขาบอกเนี่ยจะเจอกองกระดูกพญานาคอยู่เขาบำเพ็ญมาตลอดชีวิตเขาถือศีลมาตลอดชีวิตตอนนี้เขาไปเกิดเป็นพระพรหมแล้วเขาก็บอกอย่างนั้น
ขออยากฝากผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่มองว่าศาสนาพุทธของเรานี่เกี่ยวโยงกันระหว่างพญานาคกับ มนุษย์สิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นเพราะความศรัทธาทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราเกิดความเชื่อมีความศรัทธาท่านก็จะมาช่วยหนุนนำเรา
ก็ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองนะว่าพระพุทธเจ้าเขาบอกว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เราเห็นและอย่าเพิ่งไม่เชื่อว่าสิ่งที่เราเห็นนั่นน่ะให้พิสูจน์เสียก่อนให้ดูเสียก่อน ให้ดูด้วยตาด้วยใจเสียก่อนว่ามันจะเป็นจริงไหมหรือไม่จริงไหมเขาพระพุทธเจ้าเคยพูดอย่างนั้นก็ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายที่ใครศรัทธาหรือไม่ศรัทธาก็สุดแล้วแต่บุคคลเพราะมันห้ามกันไม่ได้นะเพราะบังคับกันก็ไม่ได้ก็ให้พิสูจน์ตัวเอง เชื่อตัวเองอยากให้เป็นอย่างนั้นให้เขามาพิสูจน์ตัวเองแล้วก็ให้เขาดูด้วยตัวเองว่ามันเป็นจริงไหมหรือไม่จริงไหม
ศรัทธาและความเชื่อต้องอยู่คู่กับสติปัญญา ความดีและความพอดี เพียงเท่านี้ศรัทธาและความเชื่อนั้นก็จะไม่ทำร้ายใคร และนำสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิต แม้พระไตรปิฎกจะกล่าวถึงพญานาคก็จริง แต่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ไม่ให้ยึดเอาพญานาครวมถึงเทพเทวดา หรือแม้แต่พรหมเป็นสรณะ หรือเป็นที่พึ่งแต่อย่างใด เนื่องจากไม่พ้นการเวียนว่ายตายเกิด ยังมีกิเลสนั่นเอง ขณะเดียวกัน พระพุทธองค์ให้ยึดพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะ เพราะอริยสงฆ์คือผู้หมดพ้นกิเลส สมมุติสงฆ์คือผู้กำลังปฏิบัติตนเพื่อหมดพ้นกิเลสนั่นเอง
พบเห็นเรื่องราวเร้นลับ พิสดารและตำนานความเชื่อ ส่งมาร่วมบันทึกกับเราได้ตามที่อยู่นี้
สิ่งใด ทำให้เขาเหล่านี้มีอาการอย่างที่เห็น ปรากฏการณ์ลึกลับ ยกเศียรพ่อแก่ บันทึกลึกลับที่นี่ที่เดียว Miracle Channel